อืมบ่ได้ไปหาเด็กน้อยอยู่หนอง
สวัสดีครับ บ่าว อิสานสะออนจะพามาเฮ็ดกับข้าวกินแลงเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ดอกผักขิกเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็มะระขี้นกนะครับผักไส้บ้านเฮาล่ะพี่น้อง มีผักบุ้งกับอ่าดอกหอมเนาะครับเนาะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยครับ อ่ะ ล้างผักก่อนเนาะพี่น้องเนาะล้างก่อนจั่งเราเอาไปลวกเนาะพี่น้อง มื้อนี้ อ่า สิพาตำน้ำพริกกะปิเด้อพี่น้องเด้อกับผักลวกกับ ปลาทูทอด
ไปหา
เนาะพี่น้องเนาะ
เหล็กที่สาว ที่ก็เหลือง แต่เรียน
ล้างผักก่อนเด้อพี่น้องแป๊บหนึ่ง
เหลืองมาผิดปะ
ออก ไปไสบ่ได้พี่น้องพอดีรถพุ่มพวงมาพอดีพี่น้องหน้า ที่พักนี่ล่ะก็เลย พากันออกไปซื้อวัตถุดิบเนาะครับเนาะ ซื้อวัตถุดิบซื้อผักซื้อ อิหยังมาเฮ็ดกินเนาะพี่น้อง อันนี้ คนใช้กำลังตำพริกเพื่อที่ อ่า เฮ็ดกะปิเนาะพี่น้องเนาะ ติดตามเด้อพี่น้องเด้อ กินง่ายอยู่ง่าย รอให้คนใช้ปรุงกันเด้อพี่น้องแป๊บหนึ่ง ฝนก็ตก ดีอยู่พี่น้องสามสี่มื้อแล้วตก ติดต่อกันได้ข่าวว่าพายุเข้าว่าซั่น ตากผ้าไว้ก็บ่แห้งจักเที่ยพี่น้อง นี่ก็หัวแต่ตกเซาไปหมาดๆเนาะพี่น้องเนาะรถพุ่มพวงก็มาพอดีก็เลยได้ออกไปซื้อผักซื้อ แต่ว่าก็มืดมาอีกแล้วล่ะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วใส่กะปิลงไปเลยนะครับเนาะ อาจจะเข้าเด้อพี่น้องเด้อมาแซ่บๆนำกัน เดี๋ยวให้คนใช้เขาปรุงก่อนเนาะครับเนาะ จักคราว ก็ขอบคุณทุกการติดตามด้วยครับเด้อ ก็ น่าจะใส่ได้แล้วล่ะพี่น้อง อ่ะ เหลือบักนาวพี่น้องใส่บักนาวก่อน
ตอนแรกยังเปิดพัดลมร้อน
ค่อยมากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งว่าสิออกมาเป็นจั่งใดเด้อพี่น้อง
โอ้
เด้อพี่น้องเด้อโอ้ได้ยินบ่น้ออยู่ไกลพี่น้อง หยิบของให้คนใช้อยู่
สี่แล้ว แล้วขายออกมาตรงนี้ใครจะสองหมื่น
ลืมไข่พี่น้อง คนใช้ว่าสิทอดไข่ใส่ ผัก ชะอมนำว่าซั้นหรือผักขาบ้านเราเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งกันพี่น้องว่าสิ หน้าตาออกมาเป็นแบบใดเนาะพี่น้อง ขออภัยเด้อพี่น้องคัน ช่วงใดเสียงขาดหายไปเพราะว่าอยู่ไกลบ่มีไมค์พี่น้อง ก็ ขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะครับเนาะสำหรับน้ำพริกกะปิเรา ต่อไปตักใส่ถ้วยไว้ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมัน ยังมีอีกหลาย อ้าว นี่ ทอดไข่ใส่ผักขาเด้อพี่น้องเด้อหรือว่าไข่เจียวชะอมเนาะพี่น้องเนาะกินกับน้ำพริกกะปิเนาะพี่น้อง พอดี ถ่ายให้เบิ่งตอนตีไข่บ่ทันเด้อพี่น้องขออภัยหลายๆเบิ่งตอนทอดก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> อ่ะ หน้าตาสีสันเป็นตากินบ่พี่น้อง ทอดไข่ใส่ชะอม เฮ็ดแกงส้มก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ ทอดไข่ใส่อ่าผักขาหรือว่าใส่ชะอมเราแล้วนี่เนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ เอาไปเฮ็ดแกงส้มเนาะพี่น้อง มันก็แซ่บคือกันพี่น้อง อ่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเราสิทอดปลาทูเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้ ปลาทู แม่กองบ่บุนี่คือ หน้าคือบ่งอปานใดแม่นบ่พี่น้อง <laughs> บ่แม่นก็ขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ถ่ายปลาทูสุกจะข้าวกันเด้อพี่น้องเดี๋ยวเราสิทอดปลานิลต่อเนาะพี่น้องเนาะมี อ่าปลานิลอยู่หางหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ สิทอดปลานิลไปให้หลานกินข้าวเนาะพี่น้อง เรียบร้อยแล้วเนาะครับเนาะปลาทู เดี๋ยว ทอดปลานิลต่อเนาะพี่น้อง ทอดปลานิลให้หลานกินข้าวเนาะพี่น้องเพราะว่า ก็อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละครับแต่ว่ามันออกไปหากันบ่ได้พี่น้องเอ้ย มันเพิ่นกำลังวางกฎไว้อยู่เราก็ต้องเฮ็ดตามกฎเพิ่นไปก่อน ก็ ทอดเสร็จแล้วครับผมก็สิเอาออกไปให้อยู่หน้าประตูเนาะครับเนาะเดี๋ยวลูกชายก็สิย่างมาเอาเนาะพี่น้อง
ฮอดละมั้ง
ไคแหน่ล่ะพี่น้องรถยอดผู้ติด ลดลงมาแล้วเนาะ อ้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วครับหน้าตาออกมาประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ เป็นไดน้อเป็นตากินบ่น้อ คอมเมนต์มาบอกหน่อยเด้อครับเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ